สวัสดีครับ พบกับผม Gushub อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ มาในส่วนของเล่าเรื่องหลอนนะครับ เรื่องราวความหลอนในวันนี้ เกิดขึ้นที่สี่แยกโรงพยาบาลร้างจังหวัดระยองนะครับ โดยมีเสียงล่ำลือเสียงเล่าอ้างถึงเรื่องราวอาถรรพ์ ที่พบเจอกับผีสาวที่คอยโบกรถในยามค่ำคืน ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านรปภ.หรือแม้กระทั่งตำรวจ ต่างก็เจอเรื่องราวอาถรรพ์เหล่านี้กันทั่วหน้าเลยครับ โดยเรื่องราวได้ถูกถ่ายทอดออกมา ซึ่งนายเปียกอายุ 45 ปี ชาวบ้านในชุมชนแถวนั้น เล่าว่าเสียงล่ำลือถึงผีสาวที่ออกมายืนโบกรถนี้มีมานานแล้วครับ ซึ่งเพื่อนของตนต่างเคยพบเจอผีสาวกันมาแล้วถ้วนหน้า ในเวลาหลังเลิกงานประมาณ 2 ทุ่ม ในทุกคืนก่อนวันพระและในคืนวันพระครับ ส่วนตัวเขาเองสัมผัสได้ในทุกครั้ง และจะมีอาการขนลุกเวลาออกมาหากบหาปูนาไปทำกินครับ โดยส่วนตัว เขาเชื่อว่าผีสาวที่คอยออกมานั้น อาจจะออกมาคอยเตือนให้กับผู้คนที่คอยใช้รถใช้ถนน โดยส่วนตัวเขาเชื่อว่า ผีสาวมาคอยเตือนภัยให้กับคนใช้รถใช้ถนน ให้ระมัดระวังบริเวณสี่แยกอาถรรพ์โรงพยาบาลร้างแห่งนี้ครับ โดยเรื่องราวต่อมา ได้ถูกถ่ายทอดมาจาก นายลบอายุ 38 ปี อาชีพรปภ.นะครับ เล่าว่า ตนเองนั้นเคยพบเจอขณะกำลังขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานในนิคม อุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งบริเวณแยกแห่งนี้ มีหลายคนเคยพบเจอกับผีสาวเป็นประจำ ที่เป็นผีเฝ้าสี่แยก อาถรรพ์โรงพยาบาลร้างแห่งนี้ จนเป็นสี่แยกอาถรรพ์ตามคำล่ำลือ ที่เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง มีทั้งผู้บาดเจ็บ และเสียชีวิตมาแล้วอย่างมากมาย เรื่องราวต่อมาเป็นเรื่องราวของทางด้านตำรวจบ้างนะครับ แต่ผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ โดยท่านเปิดเผยว่า คำล่ำลือที่ชาวบ้านพูดและพบผีสาวมาปรากฏร่างยืนโบกรถที่สี่แยกอาถรรพ์โรงพยาบาลร้าง ตนเองก็เคยได้ยินได้ฟังจากชาวบ้าน และนอกจากนี้ในส่วนของตำรวจ ก็ยังมีเรื่องเล่ากันอีกว่า เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งครับ เดินขึ้นมาที่โรงพัก บอกว่าได้ขับรถชนหญิงสาวคนหนึ่ง จึงขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ แต่พอเจ้าหน้าที่ตำรวจไปยังที่เกิดเหตุแล้ว กลับไม่ปรากฏร่องรอยใดๆเลย และรถของผู้หญิงคนที่เข้ามาแจ้งความนั้น ก็ไม่พบร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุเช่นกันครับ ในส่วนนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่เขาร่ำลือกันมาจริงๆ อย่างไรก็ตาม ชาวบ้านในบริเวณดังกล่าวคาดว่า ผีสาวที่ออกมาปรากฏร่างให้เห็น มายืนโบกรถนั้น น่าจะยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดครับ โดยชาวบ้านต้องการให้หมอปลาและหนุ่มตวัดลิ้นสัมผัสวิญญาณ มาพิสูจน์หาผีสาวในคืนวันพระ เพื่อแก้อาถรรพ์และปลดปล่อยวิญญาณให้ผีสาวได้ไปผุดไปเกิดด้วย และเรื่องราวของสี่แยกโรงพยาบาลอาถรรพ์แห่งนี้ ก็ได้จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ หากท่านผู้ชมชอบเรื่องราวเรื่องนี้ ผมก็ขอให้ท่านผู้ชมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ